สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ใหม่ก็มาที่สวนเกษตรผสมผสานนะคะ ช่วงนี้ฝนก็กำลังตกนะคะ ต้นไม้นะคะ ก็กำลังงอกงามดีโน่นฝั่งโน้นนะคะ นี่เขาจะปลูกทุเรียนนะคะ เขาได้
เตรียมดินเตรียมระบบน้ำอยู่ในช่วงนี้ ซึ่งทุเรียนที่บ้านของแม่ใหม่นะก็คือปลูกยากมากแม่ใหม่ก็ปลูกมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่านี่เขาปลูกเยอะนะคะ มันต้องมีรอดสักต้นละค่ะ ก็กลับมาที่ฝั่งของโอ้น้ำบริเวณนี้นะคะ เริ่มมีแล้วนะคะ เป็นจุดเดียวนะคะ ที่น้ำเริ่มเข้า แล้วก็น้ำในบ่อตรงนั้นก็ได้หนึ่งท่อนแล้วนะคะแหล่งน้ำบริเวณนี้เราก็จะขุดไว้ด้านหน้าแปลงเสาวรสเลยนะคะ เป็นคือแม่ใหม่จะพยายามหาแหล่งน้ำรอบๆสวนของแม่ใหม่เลยนะคะ ซึ่งที่สวนก็ทำแค่หนึ่งไร่นะคะ แต่ก็ขุดแหล่งน้ำก็เยอะหลายจุดแล้วนะคะ เนี่ยก็ซื้อโอ่งมาวางเรียงกันด้วย ตรงนี้ก็จะเปิดน้ำเข้าโอ่งด้วยนะคะ เสาวรสตรงนี้ก็คือโอ้โห ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตรอบที่สอง แล้วก็รกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกที่สุกก็หล่นลงก็มีนี่นะคะ ลูกเล็กๆกำลังเป็นอีกรอบนึง แม่ใหม่ก็ต้องคอยมาดูนะคะ คอยมาช่วยผสมเกสร เพราะว่าการที่ช่วยผสมเกสรจะทำให้อ่าเสาวรสเนี่ยลูกใหญ่นะคะ ตอนนี้กินเสาวรสช่วงนี้จะอร่อยมากๆเลย เพราะว่าแม่ใหม่ปล่อยให้เขาหล่นลงเองนะคะ ก็จะมีรสชาติที่หวานขึ้น รกมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้แม่ไหมจะเข้ามาตัดหญ้าบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาลูกสุกที่เขาหล่นลงไปแม่ไหมจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เขาก็จะบังกับต้นไม้อยู่ เดี๋ยวแม่ไหมก็จะเข้ามาตัดค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าพอแม่ไหมตัดหญ้าแล้วนะคะ ตรงนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ และนี่แม่ใหม่ก็ตัดหญ้าบริเวณแปลงเสาวรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วฝนก็ตกลงมาด้วยนะคะ ในตอนนี้ ก็ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยค่ะ ตกทุกวันเลยนะคะ แม่ใหม่ก็จะเข้ามาตัดหญ้าได้วันละนิดวันละหน่อยค่ะ ด้วยเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัวนี้นะคะ คือตอนนี้ก็คือ เอ่อ คือเขาเก่ามากๆแล้วนะคะ จนจะตัดไม่ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่ใหม่ก็จะซื้อใหม่อีกสักตัวนะคะ บริเวณนี้แม่ใหม่ก็ตัดได้เพียงเล็กน้อยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้แม่ใหม่ก็ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ปลูกฝรั่งแซมด้วย นี่นะคะ เป็นแถวตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมก็เจริญเติบโตดีมากๆเลยนะคะ แม่ใหม่ก็เลยต้องทำระบบน้ำให้เขา มีทั้งขุดร่องให้เขาด้วย เพื่อที่เขาจะได้รากเขาจะได้ไปถึงน้ำนะคะ แล้วก็ทำระบบน้ำสปริงเกอร์เอาไว้เปิดนะคะ เพราะว่าจะจะให้ต้นไม้ที่อยู่รอบๆได้โดนน้ำด้วย ทำเกษตรแบบผสมผสานทำด้วยตัวคนเดียวนะคะ ก็จะค่อยๆทำค่อยๆปลูกทีละต้นทีละต้นนะคะ เป็นปีที่สองแล้ว คิดว่าปีนี้น่าจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมาอีก ขอบคุณที่ติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ